สวัสดีครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยระเบิด Official ตอนนี้กำลังตั้งเวทีแล้วนะครับ เวทีแล้วครับทีมงานลุย ยังล่ะ ยังอะ
ไปละเขาเจ้าเดี๋ยว
มันเป็นจั่งใดกินน้ำแหน่นี่นี่เปิดให้กินแหน่นี่
กินตัว
เปิดให้กินแหน่เอิ้นแหน่นี่ข้าวใหม่ไผนี่เอิ้นแหน่นี่
หมอลำเหมือนบ้านติ
ของข่อย
ว่าดูใจหมูแม่ดูว่าเป็นยังไงว่าดูใจหมู
บ้า บาดอยู่ท้ายหมู่แหมของบ่
มาแล้วก็มาด่าเฮาเนาะ
เดี๋ยวทักไปยายไล่มากินน้ำส้มเด้อมันสิตายอยู่บ่ถ้าถามแหน่
นี่
จะมาบากูอีกแล้วบัดที่นี่
ไผ ด่าเนี่ย
สิตายสิจะมาทักเบิดมือสิว่า
อย่าดมเจ้าด่าเนี่ยฉันด่าบ่เป็นต้อยแม่ดมด่า
ไม่ต้อง
ว้า
ไม่ต้องจูเขาบ่ได้
แม่ดม
วันนี้ก็สิด่าเฮาเนี่ยทักมายังเบิดมือสิว่าเด้บัดนี้
โอ้ชื่นใจหลาย
คันเฮาทักหาก็สิว่าทักมาหาซะแตกสิ
คนเรามันต้องมีจิตสำนึกเด้ยายไล่กินน้ำส้มบ่แท้จริงเจ้าต้องพอยศเขาบ่นี่เดี๋ยวก็โทษเจ้า
เบิ่งคันโทรหาหามด่าเด้
ทักเอา โทรเขาบ่ค่อยรับ
นั่นจังซั่นแหละถ้าทักเอาก็ได้
ไอ้นั่นแหมไอ้เทียนทักเลี่ยมพระไอ้เจ้าเห็นไหม
อืม
แล้วเอาเอานี่มา
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียบมันเป็นสดเนาะ
เปิดอีกเปิดอีก
อีกคนหนึ่ง
เปลี่ยนเอามาชิมมึงจากสามขวดนี่น่ะ
ก็แซ่บอีหลีเลย เอาอร่อย
เอามาชิมจากสามขวดเนี่ย
เอาเอ็น
ฮะ
อยากหัวเย็นเลย
นี่ดิพี่น้องคอยมาแล้ว
กินยังกินพี่
น้องไปมา
โอ้ยจะลูกไง
พี่น้องปล่อยมา
เอาบักม่วงจะได้ขึ้นหน้าเจ้าของเถอะเหลือก่อนมาแล้ว
ชิมปากโก้
ผู้ใดพี่น้องเจ้ายังไง
คิดว่า
คันเพิ่นได้เรียก
ขึ้นรถตู้แล้วถุงหนึ่งก็คือรถตู้แล้วถุงหนึ่งโอ้ มา
พี่ฮักมาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้พยุทธถุงหนึ่ง
จ้ะแล้วจะแบ่งกัน อะจะซื้อไป
สวัสดีจ้าลืม
บ่
ไปถึงถึงทางกับถึงบ้านแล้ว
นานคอยได้แล้วเห็นบ่คอยได้แล้ว กินอะไรพุละถุง
ลืมเอาล่องเออไปเกือบถึงบ้าน
แม่อีแม่ซื้อหยังก่อนแม่
อันอย่างเนี่ย อันนี้ปลาสลิดทุกบ่อวะเนี่ย
จ้ะ
คือบางบ่อ
บางบ่อ จากบางไหนแหละ
ปลาสลิดบางบ่อ
บ้านเด็กบ้านบอก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เซียวบ่
โอ้มาเอินเอินเฮ้ยเฮ้ยปานเซียวแท้
เพิ่นแทนไหม อ้าว
เป็นไงครับพี่ครับ
ว่าแล้ว
บ้านเราฝนตกผมไหม
คนโคราชด้วยนี่
ไม่ได้กลับบ้านเนี่ย
นั่น
อันนี้บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่แถวประทายจ้ะ
โอ้ประทายชุมพวง
บ้านไอ
นะประทาย
บ้านดอนสันบ่
โอ้กับโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงแกกันให้
โคราช
ประทาย
ดูตัว
เออ ไปไหนก็ห่อเขาวไปกินเอง
เอาไม่ไม่ห่อมากินเองหรอก น้ำส้มแม่เอาเอาน้ำส้มมาให้แม่กินนั่นเนี่ยแม่ดม
ขอบคุณหลาย ๆเด้อแม่เด้อ
ไม่ดมขอน้ำส้มจักหาหกขวดจะไปแช่
แก้กระหายแก้กระหาย
ทั้งน้ำแข็ง
เดี๋ยวเขาล่ม
เอาอร่อยอร่อย
ไม่แก้กระหายแก้
กันเขา
อร่อยมาก
เขาล่มกันครับเขาล่ม
กระหาย
อร่อยมาก
กินไหมเพื่อน
ฮะ
กินไหม
เอากระจิบกินอยู่เด้อ
น้ำส้ม โอ้ย
นะครับของมันแดดอืม
เขาห่มเขาห่ม
เฮ็ดไรกูสิตายแต่คลิป
บอจังน้อยจะเอาไปไหวไหม
พี่อยู่แถวนี้นี่ครับนี่
จมเบ้านี่เด้อเด้อเป็นสิ
อืมอร่อยมาก
อยู่ใกล้ๆอยู่ในนิคมค่ะ
ตายนมเดียว
เออ
อ๋อ
มาเร็วๆนี่เร็วๆจัดของมาเร็วๆถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปถ่ายมาเร็วๆ
นี่ยัง
ปากให้ซื้อพร้อมบอกเด้อพร้อมไป
หยิบใส่เนี่ยหนึ่งสอง
อืมมันหนาพร้อม
มึงให้กินสองขวดสามขวด
จะถึงบ้านแล้วหันไปเจอเอ้าดูมาป๋าให้
แตกแล้วห่อพร้อม หาขิงเอ้ย
ไอ้ล่ะแม่
ปลาสลิดนี่ครับนี่
จะมันโคตรจะมันโคตร
จ้ะ
โอ้ไปละ
ไอ้ล่ะ
เอาไป นั่นดี
ถ้าให้จะแตกหยังตั้งเวทีแล้วนะครับ ขอบคุณปลาสลิด
พอยี่มานาต้องออกไปนี่ยี่มานาต้องออกไปนี่
นอนสบายเนาะ
มีพัดลมมีแอร์ด้วยเนาะ
ก็จังมาจากบาทเจ้านี่ เอาเอาไปทอด
กินไปหอม
กินแล้วกินก็ข้าเจ้าละ
นั่งดูเรียกกระดูกหมู
บอกเขาเอากับเขาวมาให้มึง
เออ
ปลาสลิดจากน้ำแรกกระทอดหรอ โอ้ฮ้อนย่างดุดุพี่น้องเอ้ยตั้งไหนอะเล่นอีหลาทางไหน
มองอันรักษาพ่อ
หม้องเก่าบ่ อุ๋งอิ๋งเคยมาบ่นี่
เคยมาแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เอา
มาอีกแล้ว
มีแนวห่อบ่
ว่าได้สัน
อะไรยังอีก
โอ้ย ไปเคียงใส่กับบ่กินดอก
ชมห่อให้ยังไงอ่ะ
บักโมง
ห่อห่อ
ผู้ใดนั่งนี่
เบนเบนมันจะขวดอะไรนี่
เอาวะนี่ เอาวะนี่
ห่อให้
เบน
ขวดที่สอง
มึงหลายกว่ากูฮอผมได้มึงนั่งกินอยู่นี่ไม่ดม
มีมีถุงพลาสติกบ่
มันนั่งกินหลายกว่าคอยฮอพุ่นนิสัยอีหลีวะ
บ่
เดี๋ยวจะสามหน่วย
บ่ได้กินหลายดอกเบน
ปาดเบน
เบนผู้เดียวได้นี่
ดี
ได้ได้เลยยายติง
หาขวด
ได้อีกขวดได้คลิปนึงนี่เบนหมดกี่ขวดแล้ว
เอาเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออขอชิขอชิขอชิดามันเด้อ
เอาไว้สำนี้ก็พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับนี่
ขอชิหายมันเด้อขวดเดียวแหม่มของมึงเบิ่งน่ะ
จะเอาบักม่วง ไปกินจากสามหน่วยกันนะครับเอาไว้ค่อยพอกันในคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับบอกนุ่งมวนกันพี่น้อง
ทายไผก่อน
ไอเบนเบน
แล้วพ่อ
กินเบิดจะขวดแล้วละ
ขวดเดียวนี่ขวดเดียวนึงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอันนั้นบังสับเอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่โดนจะบัง
แต่สร้าง
อ่ะฝากกันคลิปหน้าพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม